เอ่อสิบเจ็ด สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับช่วงประมาณบ่ายสามนะครับ <coughs> กับฝน ลิ่นมาจากหน่อยนะครับ น้ำครับ ให้นี่นะครับที่ใส่โซลาร์เซลล์สูบใส่ประจำ หญ้าก็มีบ้างนะครับก็บ่ได้ซีเรียสครับโอ้เดี๋ยวจังน้อยก็ตายนะครับหญ้า น้ำก็ ถือว่าบ่ขาดนะครับ การเทหน้าแบบนี้ก็บ่ได้ซีเรียสครับเพราะว่าเฮ็ดแบบอินทรีย์นะครับ เขากับหญ้าก็อยู่ร่วมกันนะครับ ตาม ครูบาอาจารย์หลายๆท่าน ว่า อย่าไปซีเรียสนะ ว่าแต่ได้กินนะครับ ได้กินแน่นอนนะครับเป็นข้าวที่ที่ดีครับ ปลอดสารเคมี <coughs> โอ้แต่ว่าหญ้า <laughs> หญ้าที่หลายอยู่เลย ผมบ่มีโอกาสได้มามาหลกมาถอนนะครับ นี่แผ่นโซลาร์เซลล์ก็ยังบ่ทันได้ มีเวลาได้จะว่าได้มาเก็บนะครับ ของน้ำก็บกได้จอยได้เฮ็ดนี่มันสูง เกิดไรวะแม่ ฮะ ถือว่าโอเคอยู่ครับ อันนี้บ่แม่นเขาเด้อครับต้น หญ้า ที่ไข่เขา ธรรมดาก็ต้องมาลกแล้ว เบิ่งไกลๆว่ามันเขาแล้วแต่ว่าเบิ่งไกลๆแล้วบ่แม่นนะครับ อันนี้ต้นหญ้า อันนี้ต้นเขานะครับ แต่ว่าก็บ่มีปัญหาอ่อนแนมไป ไปไปไปมัน นี่เวลาก็มาตัดไปกล้วยไปแล้วครับแต่มัน มันมีเวลาดอกจัดคิวไว้อยู่ อืมแต่ว่าหญ้าหลายดีล่ะ อืมยายจ้อยได้เห็ดแท้ๆเลย จะเข็นแต่เห็ดระโงกกันละยามใดเจ้าจังซี่ก็เห็นหน้าเจ้าเนี่ย มันมันมันออกมานี่ก็ได้จ้อยแล้วก็สิฟ้อนอ้อมอยู่ดอกเบิ่งซุ่ง เลี้ยงจากผ้าคือสิคัก โอ้ ได้อยู่แต่บ่หลายนะครับเล็กน้อย แต่ว่าบ่มันเกิดแต่โดนแล้วติ ฮะ
มัน
เกิดจนยุบติ
มันอยู่แค่ไฟเกียร์
บ่ได้ขึ้นมาเบิ่งนะครับ
พี่พี่เห็นบ่มันอยู่พุ่นมันอยู่บ่
พูดนะ
พุ่นเห็นบ่
เพิ่นเฮ็ดน้ำหมากหรือเฮ็ดก่อ
ลายอยู่พุ่นพ่อมึงดู
อืมเฮ็ดน้ำหมากหรือเฮ็ดก่อน
นี่ไง
โอ้โห
มันอยู่
นี่นะครับก็ด้วยเวลาบ่ตรงกันนะครับ อาหารมีอยู่แล้วในธรรมชาตินะครับในสิ่งที่เรา ได้ลงมือทำแล้วหญ้าตัดไปบางใดนี่ก็ งามอีกแล้ว โอ้ให้นี่ตัดตัดหญ้าออกจากตัดปลายเขานะเขาทายยังแม่ ขัวงามแล้ว ถือว่าโอเคเลยนี่
อยู่เขา
โอ้ หน้าหน้าบ้าอ้วนคือคักตัวเนาะบัด หน้ากลางเกี้ยงใกล้กันนะครับหน้าใกล้กัน ญาติญาติกันนี่แหละ นี่ก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งกันเลยนี่ก็ได้ นะโอเคครับสดชื่น บรรยากาศสดชื่นนี่เลยครับนะสุดยอดเลย อืม ปีหน้าก็ออกหลายๆเด้อเห็ดเลย อยากเห็นอีหลีมันเห็นละโงกเลยเห็นหลาย
แม่นว่าเฒ่าเขาสิได้หลายอยู่
อืมเห็นหลายสวนหลายป่าเขาเจ้าฟ้อนอ้อม เห็ดเขาเจ้า แปลงหน้าผมนี่พลาดบางนึงก็บ่ได้โซนนิ่งโซนโซนผลไม้ครับ เอ้า
ลงเด้อ
บ่ได้โซนนิ่งผลโซนผลไม้นะครับ ก็เลยบ่เป็นหยังหรอกว่าก็เริ่มแล้วล่ะเริ่มไม่ละเอาไม่ละ
อืม
เสร็จละ อืม <laughs> โอ้โหมันก็สิไหวแล้ว
มันกินได้อยู่ซ้ำนี่
อืมก็ฮู้อยู่ แต่ว่าก็บ่คิดว่าเพิ่นสิออกเนาะ นึกว่ามันผ่าน ว่ามันปิดฤดูกาลแล้วก็เลยบ่มาเบิ่งอีก